เข้าสู่ช่องของ JessPhornprapha อย่าลืมกด subscribe like share ฮัลโหลนะคะทุกคนวันนี้เราก็มีสัตว์เลี้ยงใหม่นะคะ เป็นดักแด้เนาะตอนนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะมีทั้งหมด 11 ตัว จากร้านที่เราสั่งมานะคะ เขาก็จะมีใบต่างๆที่เราควรรู้เกี่ยวกับดักแด้ด้วยนะคะ เขาจะใส่มาในซองแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแผ่น2แผ่นเนาะ หน้าแรกก็จะมี life cycle ของผีเสื้อนะคะ แล้วก็อันกลางนะคะจะเป็นวิธีการเลี้ยงดูของผีเสื้อนะคะ แผ่นที่2จะเป็นพันธุ์ของผีเสื้อที่อยู่ในกล่องของเราไปกินเนี่ยนะคะ ตัวที่เราชอบมากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นตัวสีส้มเลยนะ เพราะมันแบบมีสีเยอะ เดี๋ยวเราจะมาโชว์ detail ของกล่องที่เราสั่งมาเลยนะคะ กล่องอันนี้นะคะก็จะมีเน็ตให้มีรูหายใจได้นะคะ แล้วก็ตรงฝากล่องนะคะก็จะเป็นสีชมพู แล้วตรงข้างหน้าของกล่องนะคะ จะมีเป็นสติกเกอร์ด้วยนะ มาดูตรงส่วนสติกเกอร์นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูกับสีฟ้านะคะ แล้วตรงนี้จะมีสีเขียวๆนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์2อันนี้เลยนะคะ แล้วก็มาเจอกับผีเสื้อตัวแรกนะคะ ตัวนี้เรา name มันว่าแคนดี้นะคะ เพราะแบบมันเป็นชื่อที่เราชอบนะคะ ตอนนี้ตัวแรกนะคะ มันก็เดินแล้วก็บินได้แล้วนะคะ แต่มีตัวที่2นะคะ ที่มันกำลังจะออกจากดักแด้แล้วมันก็ออกมาแล้วนะคะ แต่มันยังบินไม่ได้นะคะ ตอนนี้มันก็ดูแข็งแรงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามันไปปล่อยสู่ธรรมชาตินะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินออกไปข้างนอกไปปล่อย butterfly นะคะ ตอนนี้ก็ออกไปแล้วนะคะ ตัวหนึ่ง เดี๋ยวรอตัวที่2พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตพรุ่งนี้ด้วยนะ ตอนนี้7โมงเช้านะคะ เราเพิ่งตื่นแล้วก็จะมี butterfly เพิ่มขึ้นมาอีก2ตัวนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น <laughs> ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ชื่อวีซ่านะคะ เราเพิ่งตั้งชื่อตอนเช้าเองนะคะ แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะ ตัวที่2ก็หล่นลงมาแล้วนะคะเมื่อกี้นี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาปล่อยข้างบนตรงห้องเราเลยนะคะ
ทุกคนคือตอนนี้เราเพิ่งตื่นนะคะ แล้วก็คือแบบมาปล่อย butterfly แต่คือมันไม่ไปเดี๋ยวเราจะเปิดอันนี้ก่อนนะคะ คือตอนนี้มันเป็นแบบนี้นะทุกคน คืนนี้ยังใส่ชุดนอนอยู่เลยเพราะแบบเพิ่งตื่น ตัวนี้มันนอนนะคะทุกคน อุ้ยมันบินออกไปแล้ว แต่มันมาตัวนี้ มันยังบินไม่ค่อยเป็นนะทุกคน เขาไต่ คือตอนนี้ตัวนั้นที่มันอยู่ในกล่องนะคะ มันออกมาแล้วนะทุกคน แล้วก็คือตัวนี้ก็คืออยู่ที่เดิม เพราะมันเหมือนมันยังบินไม่ค่อยเป็นอะทุกคนคือตอนนี้อีก2ตัวมันก็จะออกแล้วนะทุกคน โอเคนะทุกคน ปิดกล้องก่อน ปิดไม่เป็น ปิดก่อน ทุกคน ฮัลโหลนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็ถือตัวนี้อยู่นะ <laughs> เขาก็อยู่ตรงนี้ คือเขาอยู่ตรงนี้นานแล้วนะทุกคน เราก็เลยจะถ่ายแบบถ่าย Instagram ทุกคนคือตอนนี้เรากำลังถือน้องเขาอยู่
ตอนนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ ก็มีตัวสีดำตัวแรกของเรานะคะ ทุกคนคืออันนี้เราไม่ได้ถ่ายหมดนะคะ มันเหลืออีกหลายตัวอยู่แต่เราจะไม่ได้ถ่ายในคลิปนี้นะ